ก็พี่น้องชาวตำบลราม
ครับผมบ่าวอีสานครับผมมาเบิ่งเขาหว่านแหครับผม
แล้วก็หลายท่านเองบอกว่า
ท่านพิรุณอุ่นศรีครับผมนักจัดรายการวิทยุครับผมชื่อดังครับ
ตอนนี้มีตั้งสองสามที่เนาะ แต่ว่าวันนี้ก็พี่น้องท่านนายกท่านบอกว่าตำบลรามวันนี้ก็หว่านเช่นเดียวกันก็แจ้งข่าวไปยังพี่น้องไม่แน่ใจว่ามากันเยอะหรือเปล่า ครับก็คงจะเลื่อนจากสิบเป็นขออนุญาตพี่น้องได้ตามเวลานิดหนึ่งคือ พี่น้องหว่านแหทุกคนผมเข้าใจนะครับว่าผมเองก็หว่านเหมือนกันเมื่อวานก็ไปหว่านเจอหอยสอบก็เต็มตัวเลย <laughs> ก็เอาเป็นว่าเก้าโมงครึ่งเนาะเดี๋ยวทางทีมงานจะให้สัญญาณนะครับตอนนี้ก็ รอเวลาอยู่ประมาณสักสิบห้านาทีนะครับสิบห้านาทีนี่ผมเชื่อว่า พี่
ครับก็ต้องขอบคุณครับที่พี่รุณอุ่นศรี นะนักจัดรายการต้นๆของ นะจังหวัดสุรินทร์เรา นะแฟนรายการนะพี่มงคลก็บอกว่าจะเดินทางมานะก็ อบตเจษฎาจากคำสมูเขามุนปรับเนี่ย แต่ยังไม่ซื้อนะจะวานแต่ยังไม่ซื้อ นะก็ก็ช่วยช่วยซื้อหน่อยครับจะได้ลงเหลือเวลาอีกประมาณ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 สามนาที เรามีความซื่อตรงต่อกัน หนึ่งสองสามครบครับ
โอ้ครับผมได้เวลาว่าแล้วครับผมใครจะได้ปลาบึกยักษ์ปลาบึกใหญ่มาเบิ่งกันครับผม
เพราะว่ามัน เก้าโมงครึ่งพอดี โอ้เขาจะเตรียมอย่างอยู่ที่เปียสนัย ของเราทีมงานหลายๆฝ่ายช่วยกัน รายได้ก็เรามอบให้กับทางหมู่บ้านอีกส่วนหนึ่งก็เป็นรายได้ของท้องถิ่น ท้องถิ่นมีหน้าที่ดูแล สาธารณประโยชน์ นะก็ซื้อปลามาให้พวกเราได้หว่าน
ตัวใหญ่ไหมครับพี่ โอ้รุ่นนี้วะ เขาได้แต่ปลาจีนกันใหญ่เลยเนี่ยตอนนั้น
เขาได้เป็นเหละสามสี่ตัว
โอ้ โหใหญ่ใหญ่อยู่เนาะใหญ่อยู่ครับครับครับผมสุดยอดแล้ว
ปลามันมาข้าง
โอ้มีหอดบังคน ใส่พี่ป้ายังไงนี่ โอ้ปลาอะไรเนาะ
ปลาจีน
ปลาจีนโอ้ได้หัวหัวใหญ่เนาะ <laughs> ได้กี่ตัวเพิ่งได้ป่ะครับ ทางนู้นนะเขาได้ตัวใหญ่ทางนู้นนะ อ้าโธ่ ผู้ใดบ้านแหนำเลยก็ได้หลายครับ คุณโอ้ แหละสองสามตัวแล้วดุด ไงครับ
เอ๋มันติดขาง
ใช่ครับให้เบิ้งนะครับผมโชว์โชว์นะครับโชว์เนี่ยโชว์เนี่ยโชว์นะครับผมโชว์เนี่ย ตัวใหญ่ตัวเนาะใหญ่จักโลเนาะ
บ่ใหญ่ดอก
โอ้หมานครับเนาะ <laughs> ว่าแต่ปลาบึกตัวอะไร
ทำโยมหมดพลังเด้อบัตเดอร์คณะกรรมการมีรางวัลให้นะครับใหญ่สุดห้าร้อยบาท
ป้ายังเนาะโซ่เนี่ย
พร้อมตั๋วชนะ
ใช่ครับโอ้ป้ายังครับนี่ป้าไหนบ่
ที่สนามบินศึกนะครับหนึ่งใบ
ป้าโถครับโถสุดยอดครับผมสุดยอด
อ่าแล้วก็มีทางเว็บไซต์
ใส่ครับผม
เว็บไซต์อะไรน้องเว็บไซต์อะไร
ใส่ลุงครับ โซ่นะครับเดี๋ยวป้ายังครับโอ้ ใส่เบิ้งนะครับผม
เอาเวียนแท้ๆเลยเจ้าของเว็บจำไม่ได้เว็บสนมนะฮะเข้าไปดูนะครับ
โซ่นะครับป้ายังป้าป้าป้าไหนบ่ ครับผมโซ่นะครับผม
เราจะมีบุ๊กหว่านแหตลอดทั้งเดือนนะครับตั้งแต่มีนาไปจนยันเมษานะครับ
สุดยอดครับ โอ้หมานเนาะครับเนาะหมานหมานครับ บอร้อยห้าสิบบาทคุ้มแล้วเนาะ
อ่าก็
อ่าโทษอันนี้ป้าโอ้เดี๋ยวหลายครับโอ้
มีข่าวคราวก็ส่งกันได้นะครับ
ครับหมานหมานครับผมหมานครับ
ผมจะดูแลทางปลาบึกได้สามตัวนะครับฤดูกาลนี้ วันก่อนก็ปลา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 บึกที่บ้านในอำเภอวันลบมาแล้วนะครับ กับท่านกำนันประสิทธิ์ลำดวนนะครับหลายที่ครับวันนี้
ให้เบิ้งนะครับผมให้เบิ้งนะ
ใครคิดว่าได้ตัวใหญ่ที่สุดเอามาโชว์กันได้เลยนะครับเอาขึ้นมอเตอร์ไซค์มาเลย
ใส่ครับป้าครับป้ายังครับผมขอเบิ้งนะ ป้ายังเนาะ โอ้หมานครับผมหมานครับ
ปลาเหลือเยอะนะครับให้หวานไปจะถึง
คุณครับถ้าคุณไหมเขามีผู้ใดเลยตัวใหญ่เลยพุ่นว่าพุ่นพุ่นป้าสวายโอ้ยพุ่นไหม
อ่า ไปจนถึงนู่นเลยครับหกทุ่มนะครับ
ผู้ใดมีแพ้นี่ได้เปรียบเขาครับผม
หกทุ่ม อ่าให้ไล่หนึ่งชั่วโมงจะถึงแพอะไรแล้วกัน
ใส่ลุงให้เขาเบิ้งในลูกในไลน์บ่ครับ
ขยับไปมัน อ่าตรงไหนที่ได้ก็
ใส่ให้ป้ายังครับป้ายังป้าสวายได้บ่
จะได้ตัวใหญ่ๆเนาะ
โอ้
เพราะว่าตัวใหญ่นี่เห็นท่านนายกบอกว่ามีนะครับเพราะว่าช่วงหกเจ็ดปีที่ผ่านมานี่
โอ้หมานอยู่เนาะครับเนาะคืออยู่คืออยู่หมานอยู่
ครับนะสิบกว่าแล้วนะครับหลายปีแล้ว
ใส่เบิ้งนี่แม่ยกให้เบิ้งในป้ายังแม่
ก็ ยังไม่มีใครถูกนะ
ป้าโอ้ยแม่อุ้ยหมานแท้คือหมานแท้
ถูกรีบถูกไม้ชูมือเลยนะครับ
ป้ายังอะไรนั่นมีป้าในน้ำตัวนั่นนะแม่โอ้ยหมานครับหมานเนาะแม่เนาะ
ตอนนี้ก็หว่านไล่กันไปเรื่อยๆนะครับหว่านไล่กันไปเรื่อยๆนะ
ป้าโถโอ้แม่สุดยอด สุดยอดเลยแม่โอ้ยหมานครับ
ทางสวัสดิ์เจตนาก็ได้ดูสอบดูไม้บัตรสอบปุ๋ย
โอ้แม่ขอบคุณหลายแม่ พูดครับผมเห็นเดียวพูดเดี๋ยวป้าสวายสีตู้แม่พูดเนี่ยโอ้ยพูดหมานพูด
หลายท่านก็ได้แล้วนะครับปลาจีนนะครับตัวละประมาณเกือบกิโลก็มีกิโลกว่าก็มีนะครับ
หมานครับพูดแม่พูดแม่ พูดแม่
แต่ยังไม่กล้าโชว์เพราะว่ากลัวจะเป็นตัวน้อยนะครับ
เฮ้บาทเดียวสีโต้ป้าสวายแม่ หมานครับ
ใครที่คิดว่าใหญ่กว่ากิโลนะครับสองกิโลขึ้นเอามาโชว์คณะกรรมการได้เลย
แม่นบ่ หมานแท้โอ้ยหมานครับนั่นน่ะ
จะได้ชั่ง แล้วก็ จะได้ทำตัวไหน
ใส่ใส่ใส่โซ่เลยครับใส่ใส่ให้เบิ่งในป้ายัง
ปลาสวายครับ
หมานเนาะ
ปลาสวายหรือ
ใส่ใส่เบิ่งโซ่โซ่โซ่เบิ่งน่ะโซ่โซ่เห็นเด่น
แต่พ้นน้ำก็บอกกันด้วยนะครับบางคนนึกว่าปลาตัวใหญ่นึกว่า
โอ้โอ้ย หมานหมานครับผม
ไม่ให้เกิดนะครับ เขาสามารถที่ทำได้ในช่วง
ใส่ให้เบิ่งเลย
เป็นโครงการของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับที่พระองค์ท่านทรงพระราชทานไว้ นะครับก็ถือว่าได้ช่วยชีวิตคนไทยครับช่วยพี่น้องเกษตรกร
โอ้ หมานครับ
นะครับก็มีการทำฝนเทียมนะครับ
ใส่ใส่ป้ายังครับให้เบิ่งเลย
หลายวันแล้วนะครับ ก
โอ้
็ มีทางโคราชครับก็บินเผื่อตรงไหนก็จะได้ตกแต่ฟ้าผ่าผ่าไม่เทียมนะฮะความปลอดภัยนะครับ
หมานหมานเนาะ
อ่ะ โอ้ตอนนี้ทางฝั่งลำโพงได้แล้วหนึ่งตัว ปลาอะไรเนาะตรงนี้ กองเชียร์รู้สึกจะเงียบไป ประกาศประชาสัมพันธ์นะครับใคร
มันครับ ใช่พี่ พี่เบิ้งนี่ครับผมเบิ้งในป้ายังครับนี่ ปลาสวายเหรอปลาสวายวะโอ้มันเนาะ โอ้คือเนาะโอ้คืออยู่คืออยู่คู่มัน โอ้ปลาสวาย โอ้ปลาปลาบึก ไอ้ตัวเดียวป่ะครับ โอ้ครับผมมันครับเนาะ ครับผมโอ้ปลายังปลาสวายป่ะครับ
ปลาจีนครับ
อ๋อเดี๋ยวจะปลาจีนป่ะครับนี่
ครับ
ปลาตัวมีตัวรุ่นนี้ป่ะ
ครับ
ปลาตัวโอ้มีแต่รุ่นนี้เลยเนาะใหญ่ครับเนาะ
ครับ
บ่ใส่น้ำโอ้เลิกเติบเนาะเนาะครับเนาะข้างหน้านี่
ประชาสัมพันธ์นะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ให้
เนี่ยบองโซมุนเลย
โอ้ยายโซ่เบิ่งในยาย โอ้ปลาปลาปลาในเนาะยายเนาะ ใหญ่ครับยายมา มันสิใต้
นะก็ สองร้อยเจ็ดสิบแปดคน นะก็ได้ยอดอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท
ปลาโตสี่หมื่นกว่า สุดยอด
นะก็จะได้มอบให้กับทางผู้ใหญ่บ้าน
ปลายังครับพี่
ดูครับ
โอ้ปลาดุกคือขาวเลย <laughs> โอ้ปลาดุกอีหยังเนาะเนี่ยเบิ่งสิคือเคยเห็นเคยเห็นเนาะพี่เนาะ พี่เอาไปปล่อยเลย มันน่าฮักดีไหม พี่พี่ พี่ครับ ขอดูในป้าหยังเมื่อกี้
อ๋อนู่น
ปลาทูโอ้ได้หลายคักเนาะ
อีโบ
โอ้ได้หลายโตอยู่ปลา ปลาจีน
โตสีโตบ่
หมานอยู่คืออยู่นะพี่เนาะ
สุดยอดเอาเลยอ่ะ
อันนี้ด้วย
ใช้ขอเบิ้งหนะครับผมพี่ขอช่วยนะครับ
ขอโชว์หน่อย
จับจับไปเบิ้งนะครับ
ฝั่งนู้นมีปลาใหญ่ป่ะ หรือมีแค่นี้
ปลาโต
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นมีใคร
ปลาเบิ้งบ่ครับนี่
ปลาบึกครับ
ปลาโตจักโลเนาะนี่ โอ้ใหญ่ครับพี่
ไหนผู้ใดอยากกิน